สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ข้างหลังผมนี้นะฮะ Toyota Fortuner เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้ 4 wheel ด้วยนะฮะคันนี้ครับผมข้างๆผมนี่ฮะเป็นเจ้าของรถนะครับ แนะนำตัวเองครับ
ค่ะ ชื่อวันนีแสงสุริยานะคะทำงานอยู่การไฟฟ้า แล้วได้รถคันนี้ก็โอ้โหก็ขี่มาก็ รถ
ขับมานานหรือยังคันนี้
11 ปีก็วิ่ง 200,000ป้ายแดงค่ะ
เอาป้ายแดงเลยดิ ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับผมวิ่งอยู่ตลอดเวลา
วิ่งตลอดนะคะ
ครับวันหนึ่งใช้รถเยอะไหม
ก็ ถือว่าใช้เยอะอะค่ะเยอะ
ครับ
แต่ก่อนมีรถ2 คันคันนี้จะจอดเก็บแล้วจะใช้รถเก๋งติดแก๊ส
ครับ เอาทำไมจอดเก็บอะฮะกินน้ำมันนี่ครับ
ก็มันกินน้ำมันนะคะจะไว้ไปเที่ยวอย่างเดียวตัวนี้จะไว้ไปเที่ยวอย่างเดียว
ใช่ไหมฮะ ครับ อ๋อรถครอบครัว7ที่นั่ง
ใช่ค่ะ
นะฮะพร้อมลุยเลยคันนี้โฟวินด้วย
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับผมไปทราบข่าวยังไงฮะว่ารถคันนี้นี่เขาติดไอ้ที่นี่เขาติดตั้งแก๊สกับรถยนต์ดีเซล
ก็เรื่องเท้าฟาร์มเดิมก็คือรถเก๋งอ่ะพอเราใช้แก๊สมานานรถเก๋งใช้มา10
ครับ
กว่าปีแล้วมันหมดอายุมันอ่ะเราก็ขายไป
ครับ เริ่มจุกจิก
เริ่มจุกจิกแล้วก็
ใช่ไหมฮะรถเบนซินติดแก๊ส
ใช่ก็เอารถคันนี้ขายรถเก๋งก็เอารถคันนี้ออกมาใช้
อืม
พอใช้ตอนนี้บอกโอ้โหสตังค์ในกระเป๋ามันหายหายทุกวันเลยอ่ะมีเดี๋ยวพันเดี๋ยวพันเดี๋ยวแทนที่จะได้กินได้ใช้ต้องมาเติมน้ำมัน ก็ตัดสินใจหาย
ใจหายสิฮะเพราะรถเบนซินนี่กิโลละบาทกว่าๆติดแก๊สถูกไหมครับไปเจอดีเซลคันนี้นี่
นะคะใช่ ใช่ โอ้โห
ได้เรื่องนี่ฮะ
สตังค์หายค่ะตังค์หายก็อะไรคิด
ครับ ครับ ครับ
ก็มีช่างอยู่คนที่เคยรู้จักก็ตัดสินใจเลยว่าจะเปลี่ยนเครื่องก็บอกบ้าแล้วตอนนี้เขามีตัวใหม่แล้วเปิดใน
ครับ
YouTube เลย ก็เปิดเลยค่ะตัดสินใจ
คือ นิดนึง บอกจะคือจะยกเครื่องทิ้งเลยว่างั้นไอ้ดีเซล 3,000 ซีซีตัวนี้ยกทิ้งเลยเอาจะไปลงเครื่องอะไรล่ะฮะ
ใช่จะยกดีเซลทิ้งเลย ใช่ จะลงเครื่อง 2,700 ดีไอเบนซิน
เบนซินไปลงอ๋อไปเขามีรุ่นนี้มี2,700ด้วย
แล้ว ใช่ค่ะจะยกลงแล้วติดใหม่แล้วตอนนี้พอดีว่าช่างคนนั้นสนิทกันก็บอกว่า
จะติดแก๊ส ครับ ช่างคนนั้นอ่ะ
ไปดูใน YouTube นะตัวนี้เขามีตัวใหม่เขามีกล่องแล้วมีอะไรแล้วเนี่ยลองไปเปิดดูซิว่าตรงไหนเราก็เปิดเลย
อ่า อ่า ครับครับ
ภายใน1 วันเปิด อยู่ 3-4 ที่อ่ะ
อืม
ตัดสินใจมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งเลยอะค่ะ
อ๋อมีเจอที่เห็นที่อื่นด้วยเขาติดแก๊สรถยนต์ดีเซลเนี่ย
ใช่ใช่มีค่ะมีเห็น
มีที่อื่นมี เห็น แล้วนึกยังไงตัดสินใจมาใหญ่ยนต์ล่ะฮะ
ก็คือจาก ทีแรกเลยนะคะตาม
ครับ
YouTube
ครับ
มาแล้วก็มีบทสัมภาษณ์แบบเนี้ย
อืม
เราก็ยังไม่ได้ตัดสินใจแต่ตัดสินใจโทรมา
ครับ ครับ
ก็เจอหลายๆคนโอเคเลยเขาพูดแบบ เป็นกันเองคือหนึ่งเลยที่ติดใจที่นี่คือหนึ่งเป็นกันเอง
อ่า ครับ ครับ
แล้วก็พูดอะไรเงี้ยแบบว่าให้ความจริงใจถึงได้ตัดสินใจภายในวันเดียว
อืม ตรงมาตรงไปว่างั้น
ใช่
เขาคุยตรงมาตรงไปเขาบอกประหยัดก็ประหยัดไม่ประหยัดก็ไม่ประหยัดคันนี้ได้เท่าไหร่ยังไงก็เดี๋ยวเขาก็คุยอย่างนั้นเลยครับครับชอบใจตรงนี้ด้วย
ใช่ใช่ ใช่ ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ครับตัดสินใจมาเลย
มาเลยค่ะวันเดียวมาเลยมาเลยค่ะวันเดียวไม่
ครับวันเดียว ไม่ เคย คือไม่รู้มาก่อนนะฮะ ช่างบอกมาว่าไอ้เขามีติดตั้งแก๊สกับรถยนต์ดีเซลนะไปลองไปหาดู ไปเปิด YouTube เจอหลายที่เลย
ใช่
แต่ตัดสินใจมาที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งวันเดียวเท่านั้นเอง
ใช่ ใช่ วันเดียวค่ะวันเดียว
ครับ โอเค ขับรถมาถึงที่นี่เขามีการทดสอบไหมว่ารถคันนี้กินเท่าไหร่ยังไง
ก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะเขาจะทดสอบยังไงแล้วเขาจะรู้ได้ไงในเมื่อน้ำมันเต็มถังพอมาเจอเนี่ยเขาเอาน้ำมันใส่ขวดก็งงใหญ่เลยว่า
ครับ อ่า อ่า ครับ อ่า
พอถึงได้รู้
ขวดใส่ขวดทำไม
ใส่ขวดทำไมก็คุยกับด้วยความที่เป็นคนกันเองอ่ะจะเป็นคนพูดเยอะอะไรเงี้ยก็คุยกับพี่เขาอ่ะ
อ่า ครับ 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 ครับ
พี่เขาก็ใส่น้ำมันลิตรแล้วก็วิ่งพาวิ่งเลย
อ่า
โอ้โหตกใจเพิ่งจะรู้ว่าตัวเองลิตรหนึ่ง9 บาท
ไม่ใช่9 บาทฮะ ลิตรหนึ่งวิ่งได้ 9 กิโล
ลิตรหนึ่งได้9 กิโลใช่ลิตรหนึ่งได้9 กิโล
ก็ตกเฉลี่ยตอนนี้ก็อยู่ประมาณกิโล3 บาท
ใช่ค่ะใช่รู้
ถึงบางอ้อยังเว้ยนะ ตังค์ในกระเป๋ามันหายไปไหน
นะถึงได้รู้เลย
ใช่ไหมกิโลละ 3 บาท ขับไปซื้อกับข้าวนี่
ใช่ใช่
แป๊บเดียว
วิ่งในเมืองอ่ะหมดเลยค่ะน้ำมัน
ครับผม ติดตั้งก่อนติดตั้งทดสอบได้ 9 กิโลลิตร
ค่ะเทส ใช่ค่ะใช่
เขาใช้เวลาติดตั้งกี่วัน
ก็วันศุกร์ก็มาสายนะคะ10 โมงกว่า
อืม
วันอาทิตย์
ครับ
ก็จวนจะเสร็จแต่ก็ติดธุระก่อนเอากลับก่อน
รีบเอากลับ
รีบเอากลับก่อน
ยังไม่จบดีแต่รีบมีธุระรีบเอากลับก่อน
ยังไม่จบ ใช่
เสร็จแล้วมาวันนี้วันพุธ
ใช่ โอ้วันนี้ happy เลยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบ 100% เมื่อกี้ไปลองมาเองแล้ว
วิ่ง สมบูรณ์แบบเลยอะค่ะ ใช่ค่ะลองเองแล้ว
ได้เท่าไหร่
ลิตรหนึ่งลิตรหนึ่ง
จากเดิม 9 กิโลต่อ
9 กิโลเป็น39นะคะน้ำมันอย่างเดียว
39 ครับ
น้ำมันอย่างเดียวอะ
น้ำมันอย่างเดียว
ค่ะ
แล้วกินแก๊สไปเท่าไหร่
บาทหนึ่ง
กิโลละบาท
ค่ะใช่บาทหนึ่ง
สรุป ถ้าตอนนี้ 39 กิโลลิตรคิดง่ายๆ ตัวเลขกลมๆ 9 3 27 39 ประมาณ 70 สตางค์ต่อ 1 กิโลน้ำมัน
ใช่
แล้วแก๊สอีกกิโลละบาท
บาทค่ะ
จาก 3 บาทเป็นบาท 70
ค่ะใช่
พอใจไหม
โหพอใจมากเลยอะค่ะ
กำไรละ 1 กิโลกิโลละบาทแล้วประหยัดในกระเป๋าใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
แล้วขับแล้วยัง
ขับแล้วเครื่องดีมากเลยมันแรงมัน
ขับเองยัง เป็นยังไงฮะ
speed มันดีอะ speed มันไม่ได้
หมายความว่าไง speed มันดี มันแรงขึ้นเหรอ
มันแรงขึ้นนะมันแรงขึ้นมันแรงขึ้น
หมายถึงว่าเราเหยียบคันเร่งเบาๆรถมันก็วิ่ง
แล้วช่างเขามีช่างเขา
ครับ
test ดีอ่ะเขาสาธิตให้ดูเลยว่าเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณวิ่งน้ำมันดีเซลเนี่ยมันจะอืดอย่างเงี้ยแล้วปรับมาเป็นแก๊สร่วมเนี่ยมัน speed มันดีขึ้นใช่
มันก็แรงขึ้น ครับเขามีการเปรียบเทียบให้ดูด้วยในขณะที่เราไปลอง
ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมฮะว่าเขาวิ่งน้ำมันเพียวๆจากเดิมๆรถเราเนี่ยนะ
ใช่
วิ่งเพียวๆดูแล้วก็เปิดปล่อยแก๊สเข้าไปเข้าระบบแก๊ส
ค่ะ
แล้วมันแรงขึ้นมาเห็นได้ชัดเลยทันทีปู๊ดเอาไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ปูดเลยค่ะวิ่งปูดเลย
ใช่ไหมฮะแล้วก็อย่างอื่นล่ะเสียงเครื่องยนต์มันเปลี่ยนไปไหม
ไม่เปลี่ยน
มันเคกมันอะไรไหมฮะ
มันไม่เขกสอนดีอะพี่เขาสอนดีรถเราประหยัดเนี่ยเขาจะสอนเลยว่าเราวิ่งควรวิ่งอยู่แค่100 120ไว้แซงอะไรเงี้ย
ครับ 100 110 ครับ
ถ้าคุณจะวิ่ง30 40ผมไม่ติดให้นะเขาพูดเลยว่าไปติดให้นะถ้าจะวิ่ง
ถ้าวิ่งแค่นี้มันไม่ประหยัดหรอก
ใช่เขาบอกว่าไม่มีผลอะไรก็จะบอกเออเขาจริงใจดีนะ
ครับ
แล้วเราจะถ้าเราอยากจะวิ่งอะจะทำยังไงก็สอนเทคนิคหมดแล้วก็โอเคเลยว่า
ก็บอกหมดว่าถ้าจะ
ถ้ามีความจำเป็นจะต้องวิ่ง103 104เนี่ยจะต้องทำยังไงพี่ก็สอนหมด
คือถ้าอยากจะเร็วกว่านั้นแต่มันก็ทำไงบอกเขาไปปิดแก๊สเลยถ้าจะขับแรงขนาดนั้นเนี่ยไปปิดแก๊สดีกว่า
นะ ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะมันยังไงมันก็กินอยู่แล้วเพราะขนาดนั้นเราต้องใช้กำลัง
ใช่ค่ะใช่
ใช้กำลังสูงสุด
บอกข้อดีข้อเสียหมดอ่ะไม่ปิดบังเลยอ่ะ
ไม่ปิดบัง
ค่ะใช่
บอกมาทุกอย่างว่าอะไรดีอะไรเสียอะไรไม่ดี
ใช่ใช่
อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำกับระบบนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะจริงใจว่างั้น
ใช่ค่ะใช่ไม่มีกั๊กไม่มีโต๊ะนะคะบอกหมดเลย
เดี๋ยวผมย้อนกลับไปนิดนึง
อยู่กับที่เราค่ะ
11 ปีที่ใช้รถคันนี้มาเนี่ยวิ่งไปกี่กิโลละ
230,000ค่ะ
230,000
<chuckles> พี่ก็บอกน่าจะน้ำมัน600,000 กว่าบาท
กว่าสิฮะ3 บาทเอาไม่คิดอะไม่คิดถึงน้ำมันตอนกิโลละ 40 สตางค์เอ้ย40
<laughs> คิดคร่าวๆ ใช่ใช่
บาทต่อลิตรเอาแค่27นี่ก็คูณ3เข้าไปก็600,000 กว่าแล้ว
ค่ะพี่เขาคิดแน่เขาบอกว่าน่าจะทิ้งเงินไป 600,000 กว่าบาทแล้วค่ะ
ใช่ไหมฮะ 600,000 กว่าบาท ตอนนี้ก็ต่อไปนี้ก็คือเหลือกิโลละบาทกว่าๆถ้าวิ่งสัก100,000 กิโลก็ได้กำไรกลับมา100,000
โอ้โห
บาทแล้วสิฮะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ โอเค ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไรเครื่องยนต์ไม่ร้อนไม่
ค่ะ ไม่มีปัญหานะ
เข็มเครื่องยนต์ไอ้เข็มความร้อนเปลี่ยนไหม ร้อนขึ้นไหม
ไม่ขึ้นอ่ะมันนิ่งนิ่งเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิม มันขึ้นอยู่แล้วฮะแต่ว่ามันไม่ได้ร้อนมากกว่าเดิมอะไร
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ โอเคถ้างั้นฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อยฮะที่กำลังดูข่าวเหมือนกับเราที่ เคยศึกษามาครับฝากนิดหนึ่ง
<chuckles> ค่ะถ้าพอมีกำลังนะคะ
ครับ
แล้วรีบสะสมเงินค่ะมาติดดีกว่าค่ะใหญ่ยนต์จริงใจแล้วก็ช่างฝีมือ
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ผลตอบแทนน่าจะคุ้มภายใน3-4 เดือนที่เราเก็บเงิน
3-4 เดือน ถ้าวิ่งเยอะใน 3-4 เดือนคุ้มเลย
มา ใช่ค่ะใช่เลยค่ะ
ใช่ไหมฮะเดือนละ 10,000 โลก็ 3-4 เดือนก็คุ้มแหละ
ค่ะใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะโอเคครับผมท่านผู้ชมฮะนี่เป็นหนึ่งเสียงของลูกค้าใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะฮะตอนนี้อาจจะน้อยไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าก็ยังมีติดเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่าช่วงนี้น้ำมันถูกนะฮะแต่ท่านผู้ชมอย่านิ่งนอนใจนะครับขนาดนี้น้ำมันถูกก็จริงนะฮะแต่ว่า ขนาดเนี้ยรถคันเนี้ยขนาดถูกก็กิโลละ3 บาทท่านผู้ชมลองนึกดูแล้วกันท่านขับเดือนละ1,000 กิโลเท่าไหร่ฮะ3,000 บาทเงิน 3,000 บาทมีผลอะไรกับท่านนะฮะลองคิดดูแล้วกันอย่างท่านผู้นี้นี่ เข้าถึงสัจธรรมแล้วนะฮะ ค่าน้ำมันที่เติมไปนี่กินรถคันนี้ได้แล้วนะครับถ้ายังไงนะฮะสนใจก็ ติดต่อเข้ามาทางเบอร์โทรศัพท์ท้ายคลิปเราจะมีติดตั้งให้ขึ้นให้นะครับสนใจยังไงก็โทรมาหาคุณธงชัยได้ถ้าครับถ้าอยู่ใกล้ๆก็ลองเข้ามาฮะเรามีรถทดสอบมีอะไรให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ฮะผมกับช่างใหญ่พี่ตู่นะฮะเพิ่งเข้ามานะครับกับพี่คนนี้นะครับต้องลาไปก่อนนะครับ
มือหนึ่งค่ะมือหนึ่ง
ครับผมสวัสดีครับ